สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าอิจิโกะไวท์4ดาวนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะเพราะว่าตัวละครมันเนี่ยประโยชน์เยอะเกินไปนะครับผมสำหรับผมนะซึ่งนะครับที่จริงแล้วเนี่ยผมได้มันมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะแต่ว่ากว่าจะได้รีวิวนะก็ใช้เวลาพอสมควรในการปั้นมันให้สุดๆนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับพลังโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 44,500 นะครับผมแล้วก็ คุณภาพนะครับอยู่ที่ส้ม 2 จุดนั่นเองนะครับแล้วก็เลเวลอยู่ที่ 69 นะครับผมซึ่งตัวละครมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายใน skill มันนะครับ skill แรกนะครับ skill Combo Berserk นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะสร้าง damage ใส่ศัตรูเดียวนะครับมีโอกาส 50% นะครับที่จะทำให้เป้าหมายโจมตีเนี่ยติดใบ้1รอบนะครับผม แล้วก็เป้าหมายโจมตีนะครับที่มีผล DOT นะครับแต่ละชั้นเพิ่ม damage ของ skill นี้ 10% นะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายโจมตีเนี่ยติดเลือดไหล2รอบนะครับผม skill นี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ รันงิคุนะครับบวกอิจิโกะด้วยนะก็คือมีโอกาส 50% ในการติดใบแล้วก็เลือดไหล2รอบนะครับเหมือนกับอิจิโกะผสมรันงิคุเลยนะแต่ว่าที่เพิ่มมานั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเป้าหมายโจมตีเรานะมีผล DoT 1ขั้นนะครับผมก็จะโดนไป 10% นะครับบวก damage ไปแต่ถ้าหากว่ามี3ขั้นเลยก็คือติดทั้งเลือดไหลติดพิษแล้วก็เผาไหม้นะจะโดนไปอีก 30% ซึ่ง damage skill นี้ก็รุนแรงมากๆนะครับอยู่ที่ 173.6% นะครับอยู่ที่เลเวล 69 นะก็แรงมากๆแล้วถ้าเกิดว่า combo กับทีมสถานะ DoT นะครับบอกเลยว่าแรงไปอีก 30% ทำให้ skill นี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยแล้วแถมเนี่ยเอาไป combo กับตัวอุนคิโอล่าได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเลือดไหลค่อนข้างจัดนะ ต่อไปนะครับมาดู skill Fury Attack นะครับพลังกดดันวิญญาณนะครับผมซึ่ง skill นี้นะครับจะสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาส 20% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดใบ้แล้วก็มีผลดวลตัดสินนะครับผมก็ skill นี้เนี่ยคล้ายกับรันงิคุอีกแล้วนะครับผมบวกกับเบียคุยะนะครับผมทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเบียคุยะเนี่ยมีผลดวลตัดสินเหมือนกันนะครับแล้วก็ skill นี้เนี่ยมีใบ้เหมือนกับรันงิคุด้วยนะก็ ผลดวลตัดสินเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็คือถ้าเกิดว่าในสนามนะครับตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่หายไปตัวหนึ่งนะจะบวก damage skill นี้นะครับ 10% เลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าหายไป2ตัวก็บวกไป20หาย3ตัวก็บวกไป30นะครับก็จะคล้ายๆ skill รันงิคุบวกกับเบียคุยะนั่นเองนะแล้วก็มีเลือดไหลด้วยนะครับผมเลือดไหลเนี่ยมาจาก passive นะครับผมเพราะว่า passive นะครับที่ชื่อว่า Hollow ในตัวนะครับ โจมตีนะครับมีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเลือดไหลนะครับ2รอบนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ ฝ่ายศัตรูนะครับอยู่รอดทุกๆ1ตัวนะครับจะเพิ่มค่า Fury ตัวเองเพิ่มเติม60แต้มนะครับก็คืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือทุก skill ทุกการโจมตีของตัวนี้นะครับ จะติดเลือดไหลแน่ๆ 100% แล้วก็ turn แรกนะครับ turn แรกที่เราเป็นคนจัดการฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือ skill Fury Attack เนี่ยมันจะเต็มใช้ได้ 100% นะครับผมเหมือนกับปู่ยามาโมโตะเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะก็คือมีพลังเหมือนกับมังกรฟ้าก็ทำให้ตัวมันโกงไปอีกนะครับแล้วแถมนะครับผมเมื่อสิ้นสุดการโจมตีนะครับเป้าหมายแต่ละตัวนะครับที่อยู่สถานะ ไม่สามารถเคลื่อนไหวปกตินะครับฟื้นฟู Fury ตัวเอง200แต้มนะครับสถานะไม่สามารถเคลื่อนไหวปกติเนี่ยมันคืออะไรมันก็คือสถานะที่เราไม่สามารถใช้ Fury Attack ได้นั่นเองนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นใบ้กลหนหรือว่า stun อัมพาตพวกนี้ก็คือเป็นสถานะไม่สามารถเคลื่อนไหวปกตินะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดนะครับ มันอยู่ มีสถานะนี้น่ะ5ตัวนะครับฝั่งตรงข้ามโดนไป5ตัวแล้วตัวนี้นะครับ skill ไปนะครับแล้วก็สามารถใช้ skill ได้อีกรอบแน่นอนนะครับเพราะว่า Fury มันเพิ่มมา 1,000 เลยนะครับก็ทำให้มันสามารถใช้ได้อีกรอบแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็ เอามันมาเป็น prop เสริมนะให้มัน Fury เร็วขึ้นนั่นเองนะคือเราอาจจะไม่หวัง5ตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะ โอเค แล้วนะก็นะครับ เอฟเฟกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออัตราเลือดไหลนะครับแรงมากนะครับสำหรับตัวนี้แรงจริงๆนะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันมีอยู่ที่ประมาณ20นะครับเนี่ยอย่างเบียคุยะนะครับ เลือดไหลมันจะอยู่ที่ประมาณ 20% นะเนี่ยเห็นไหมครับอยู่ 20% อิจิโกะก็20นะแล้วก็ซันงิสึก็20เหมือนกันแต่ตัวนี้เนี่ยเปิดมาอยู่ที่ 39.24% นะครับก็ บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมสำหรับเลือดไหลมันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นดูสักเกม2เกมแล้วกันนะครับว่าตัวมันเนี่ย เหมือนกับที่ผมโม้หรือเปล่านะคือ อธิบายโอ้โหเกิดอาการค้างขึ้นมานะครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันค้างอะไรนะเดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจเห็นภาพอีกรอบหนึ่งนะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นภาพรวมแล้วกันว่าทำอะไรได้บ้างคืออย่างแรกเลยเป็นสายเสือขาวนะครับแล้วก็มี skill เปิดก่อนเหมือนกับสายมังกรฟ้าเลยนะแล้วก็ มีทั้งใบนะครับที่เหมือนกับรันงิคุเลยนะแล้วก็ damage แรงอย่างกับเบียคุยะนะก็คือมันเป็นตัวโกงอะครับผมเหมือนกับเอาเบียคุยะมาผสมกับรันงิคุยังไงอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวผมลืมแนะนำ soul ไปนะครับเดี๋ยวจะแนะนำ soul ต่อสู้นะเอามาหลักๆเลย3ชิ้นนะครับผม แต่หลักๆเนี่ย ผมให้2ชิ้นไปก่อนนะที่แนะนำมันที่สุดนะก็คือ soul แรกนะครับคือ soul cri โซคลิขอบส้มนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีผมก็เลยใช้โซต่อสู้ทำลายนะครับเพราะว่าโซต่อสู้ทำลายเนี่ยก็มีโอกาสคลิเหมือนกันนะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับผมก็ ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ2โซนี้คือแนะนำที่สุดแล้วส่วนโซอีก2โซที่เหลือเนี่ยที่แนะนำนะก็คือโซ ต่อสู้ธงหักนะครับเพราะว่า skill มันมี ใบนะครับก็ hit effect ไปเพิ่มใบมันเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งเอฟเฟกต์นะครับก็จะทำให้เลือดไหลแรงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็แถมมีบวก attack แล้วก็ def ด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ โซต่อสู้มือเปื้อนเลือดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับจะเลือดไหลแรงขึ้นไปอีกนะครับผม ก็แนะนำประมาณนี้เลยนะ โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือโซตัวละครโอเคนะแนะนำสัก2ชิ้นแล้วกัน 2-3 ชิ้นก็คือ อันแรกเนี่ยที่แนะนำที่สุดจะเป็นอันนี้นะครับก็คือเพิ่ม damage ล้วนๆเลยนะแล้วยิ่งเลือดต่ำกว่า45ยิ่งแรงนะครับผม อย่างที่2ก็คืออันนี้นะครับโซซันเงสึนะครับก็จะทำให้ fury มันแรงขึ้นไปอีกแล้วก็โซ อิจิโกะนะครับก็ทำให้ fury แรงเหมือนกันนะก็ใช้ตามนี้เลยนะโอเค เดี๋ยวพาไปลุยสักเกม2เกมแล้วกันพาไปที่ ศึกเคมปจิก่อนแล้วกันนะครับผมมาดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ จับคู่ไปก่อนนะก็ เจอที่4นะครับเอาเลยนะครับพลังเราน้อยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็น่าจะสู้ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ จัดแป๊บหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ จะเอาพลัง ประมาณ เยอะกว่านะแต่ว่าเราไม่ได้เปิดก่อนนะเดี๋ยวเรามาให้ดูว่า มันดียังไง เป็นศึกเคมบาจิสักเกมหนึ่งเนี่ยครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบเคมบาจิมากกว่าอารีนานะเพราะว่า มันมีตั้ง3ทีมนะครับผมก็เลยชอบเป็นพิเศษ มันบวกกันบ่อยนั่นเองนะในอารีนาเนี่ยบวกรอบเดียวนะครับผม ก็เปิดมาเป็น SHUNKOU นะครับแล้วก็ตามด้วยพายุของรางิคุ แล้วโอ้โหอิจิโกะไว้ผมติดกลหนไปนะครับดอกนี้ ฝั่งมันก็ค่อนข้างที่จะ มีตัวดีค่อนข้างเยอะนะ แล้วแถมทำให้อิจิโกะไว้เราติดกลหนแบบนี้เนี่ยครับเราก็มีโอกาสค่อนข้างที่จะแพ้เหมือนกันนะ แล้วปูยามาโมโตะนะครับผมฟูลี่หายไปไหนนะอันนี้น่าสงสัยจริงๆเฮ้ยปู่เราไม่ได้โดนใบไม่ได้โดนกลหนนะแต่ฟูลี่ปู่เราหายไปไหนเนี่ยอันนี้น่าสงสัยจริงๆนะเอ้า แล้วมาเฉลยว่าโดนใบได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ใบไม่ขึ้นนะแต่มันเพิ่งมาขึ้นเมื่อกี้นะใครสังเกตเห็น ก็เป็นบั๊กของเกมนั่นเองนะ เอาแล้ว ทำไมเราโดนใบบ่อยจัง โอเคถึงเวลาสวนกลับแล้วเคมปจิฟาดไปนะครับติดคลิหายไป1ตัวแล้วอิจิโกะไว้ก็ฟันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บตูม แรงมากนะ ตามด้วยปู่เนี่ยครับ ตันไป1แล้วก็เคมปจิฟาดซ้ำไป ตูม ตีธรรมดา น่าจะเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า โอเค โอเคยังไง อันนี้เราก็น่าจะชนะนะครับผมเดี๋ยวผมข้ามไปเลยแล้วกัน ตามนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างดีโอเคเดี๋ยวพาไปดู arena เกมหนึ่งนะครับเพราะว่า ใน arena เนี่ย หลายคนก็ชอบเล่น arena เนาะ arena เนี่ยจัดยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวผมขอชน ตัวที่พลังไม่เยอะเกินไปนะไม่งั้นผมจะสู้ไม่ได้ พลังผมเนี่ยอยู่ที่32,000นะเดี๋ยวชนคนนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เปิดก่อนผมจะ สู้นะอันนี้เขาเปิดก่อนไม่เอานะ เพราะว่ามีโอกาสแพ้มากถ้ามี อิจิโกะไว้อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่คือมีโอกาสแพ้มากๆโอเค อันนี้คือ เราตั้งรับนะครับผมเดี๋ยวเราจะ เป็นเกมรับให้คุณผู้ชมดูแล้วกันก็คือเกมรับเนี่ยจะมีปูยืนหน้า มี มายุริ6ดาวของผมยืนหน้านะครับแล้วก็ อิจิโกะไว้ยืนหลังนะแล้วก็มี ตัวนี้ยืนตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูว่า อิจิโกะไว้เกมรับเนี่ยจะไหวหรือเปล่า เขาเปิดมาเป็นมายุรินะครับผม ไม่มี stun อัมพาตสักตัวนะแล้วก็ตามด้วยปู่นะครับผม ยังไม่มี stun เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตามด้วยซันเงสึไป เคมปาจีผมเกือบตายนะครับแล้วก็ โอ้โหโดนซุยฟงปิดงานไป แต่ตราบใดที่ผมยังไม่ตายก็มีโอกาสชนะ ก็เปิดด้วยกับยาจิรุนะครับผม ตามด้วยมายุริไปนะครับ ติดอัมพาตไป4ตัวแล้วก็สตันไป1ตัว แล้วก็ตามด้วยซาเนียสึนี่ครับ แล้วก็อิจิโกะไว้ skill Fury Attack ไปนะครับตู้มแรงมากนะครับ แล้วก็สังเกต Fury Attack ของอิจิโกะไว้นะก็ค่อนข้างขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว เราก็ไม่ได้หวังให้มัน ติด5รอบติด Fury เรื่อยๆนะก็แค่หวังให้มันติดใบให้เราแล้วก็ บวก Fury มาเล็กน้อยก็พอแล้วนะครับสำหรับตัวอิจิโกะไว้ แล้วรอบนี้อิจิโกะไว้ก็มี skill อีกรอบแล้วนะครับ ปั๊บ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  เป็นยังไงครับ ดีใช่ไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูอีกสักเกมแล้วกัน เป็นเกมที่เราเปิดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะหาตัวที่เราเปิดก่อนแล้วกันนะครับ มีตัวไหนให้เราทดลองบ้าง โอเค งั้นเป็นทีมนี้แล้วกัน ถ้าเราเปิดก่อนนะ ผมแนะนำนะ เอามายูริ ไว้ตัวเสริมหนึ่งนะครับ ให้มันเปิดก่อน แล้วก็เอามาซึโมโตะมานะครับ มาซึโมโตะ แทนตำแหน่งมายูรินะ แล้วก็เอายาจิรุออกไปนะ ตามนี้เลย แล้วเราไปดูนะครับว่า เราจะมีโอกาสติดสถานะมากขึ้นแน่นอน แต่ส่วนFury Attack ของอิจิโกะจะติดหลายรอบไหมก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะ โอเค มายูริก็ทำอัมพาตไป2ตัวนะครับผม แล้วก็รันงิคุติดกลหนติดใบไปเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ปูนะครับ ไม่ได้สตันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ติดสถานะอยู่แค่ เหลือ2ตัวแล้ว เราไม่ได้หวังสถานะอะไรมากนะครับ กับ ตัวของอิจิโกะไว้ให้มันหลายรอบเนี่ย เราไม่จำเป็นเลยนะ แค่มันใบ้ให้เราแค่นั้นพอนะครับ แล้วก็เพิ่ม fury มานิดหน่อย ส่วนสถานะเนี่ยก็คือ ดีเหมือนกันนะทำให้มันเพิ่ม fury สัก 200-400 อันนี้กำลังดีนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับใครที่เอาไปเล่นตามก็ ใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็จัดทีมค่อนข้างดีเลย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะรีวิว ID ของผมนั่นเองนะครับ ว่ามันมีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ผมจะจัดทีมในอนาคตยังไงบ้างนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ